ธนบัตรราคา50บาท ด้านหน้าเป็นพระบรมสาทิสลักษณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 แบบที่ 13 รุ่นที่ 1 ธนบัตรรุ่นนี้ใช้กันครั้งแรกในพ.ศ. 2528 ค่ะ ส่วนด้านหลังเป็นพระราชาอนุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือว่าในหลวงรัชกาลที่ 7 ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นอาคารรัฐสภาของไทยเรานั่นเองค่ะ ธนบัตร2ใบนี้นะคะ จะมีความเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ ดูด้านหลังนะคะ จะเหมือนกัน แล้วก็มาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าทั้งสองใบนี้จะมีความแตกต่างกันตรงที่ ลายเซ็นค่ะ ลายเซ็นของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และก็ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ทั้งสองใบนะคะจะไม่เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ ธนบัตรรุ่นนี้ที่นักสะสมเขาหากันก็คือเขาดูตรงลายน้ำค่ะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะเขาจะต้องการมากที่สุดเลยค่ะ แล้วก็เขาดูลายน้ำตรงนี้นะคะ ลายน้ำจะเป็นภาพของ สมเด็จย่าค่ะ แล้วก็ตรงบริเวณตรงนี้จะเขียนว่าสมเด็จพระศรีนครินทรา พระบรมราชชนนี 90 พรรษาค่ะ จะเขียนอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าของใครมีนะคะ ให้เก็บสะสมไว้นะคะ ของท่านมีราคาค่ะ เป็นธนบัตรที่หายากแล้วก็นักสะสมเขาจะหากันมากเลยค่ะ ส่วน2ใบนี้ไม่มีนะคะ เป็นลายน้ำเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 ทั้ง2ใบเลยค่ะ อันนี้ไม่ตรงตามเกณฑ์ที่นักสะสมเขาหากันนะคะ แต่เราเก็บสะสมไว้ให้ ทุกท่านได้ดูกัน แล้วก็ปัจจุบันมูลค่าของธนบัตรรุ่นนี้นะคะ มีราคาแล้วค่ะ อย่างซื้อขายกัน